สวัสดีครับทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะไปเล่นเกมปาร์ตี้กันดีกว่านะครับวันนี้ผมจะเล่นแค่รอบเดียวนะเพราะว่า เวลาผมมันไม่ค่อยมีแล้วนะนี่เกมปาร์ตี้ อ้าวเดี๋ยว ไม่ใช่ เดี๋ยวน่าจะต้องไปพลาซ่านะ แต่ก็อาจจะรอสัญญาณหน่อยนะสัญญาณผมยิ่งค้างเยอะนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่พลาซ่าเรียบร้อยนี่ อยู่ที่พลาซ่าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะไปที่ game zone game center นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ยุโรป English Town นะ นี่ เล่นสัก หนึ่งตาก็พอละเพราะว่าเวลาผมไม่มี ตอนนี้ก็ สามทุ่มยี่สิบ กว่าๆนี่ เกือบจะ สามทุ่มครึ่ง ละ เดี๋ยวต้องทำรายการต่อไปอีกครับ มาแล้วครับเริ่มเกมปาร์ตี้ได้ รอบแรก นะครับกำแพงก่อนวิ่งกำแพง อันนี้ก็ต้องวิ่งตามลูกศรโอ้โหเบียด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  ที่2เฉย สำเร็จ10คนครบ รอบ2นะครับเป็นกำแพงเอ้ยไม่ใช่อวกาศนะครับ เพลงเดิม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการลดแรงโน้มถ่วงนะ โอเคที่2เหมือนเดิม นี่ ตอนนี้อยู่ที่ฐานของยานอวกาศนะ โอเค เรียบร้อยจบ สำเร็จ7คนนะครับ รอบ3เมฆครับ รอบ3เมฆนะตอนนี้ อันนี้ก็คือถ้าตกปุ๊บ เราจะต้องเริ่มใหม่ตรงจุดเริ่มต้นนะ นี่ สำเร็จ4คนเท่านั้นเอง ต้องทำเวลาหน่อยนะ ตัวก้อนเมฆเนี่ยแหละครับ ตัวปัญหาสุดละ นี่ โห มีคนตกนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย เร็ว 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 โอ้ ที่2เหมือนเดิม เจ้าแห่งการได้ที่2 <laughs> โอเค โอเค 4คน รอบหน้าน่าจะ โอ้โห ไซต์งานก่อสร้างปีนครับตอนนี้ โอเค สำเร็จ2คน วิ่งคู่กันเลยตอนนี้ โอเค หมุนได้ นึกว่าหมุนไม่ได้ อันนี้ก็จะต่างหากเลยนะ นี่ วิ่งทางหลักไปเลย โอ้โห มีคนใช้วิธีนี้นะ แต่ว่าลิฟต์ก็น่ารู้สึกว่ามีทรงน่าจะมาก่อนหรือเปล่า ไม่แน่นะครับ โอ้โห ซิกแซกแบบกระโดดซ้ายขวาเลยตอนนี้ ยากอยู่นะ นั่นไงรีบมาแล้วครับ ต้องรีบแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่หนึ่งมาเรียบร้อย โอ้ เกือบตายครับตอนนี้ นี่ไง อีก1 นาทีครึ่ง โอเค เรียบร้อย ที่2เหมือนเดิม ดูดิรอบ final จะแพ้หรือไม่นะครับ เรียบร้อย <laughs> โพสท่าเดียวกันด้วย final ทะเลทราย โอ้โห รู้สึกว่าจะสูสีที่สุดแล้วนะครับ รอบนี้สูสีกันเยอะที่สุดแล้วตอนนี้ อีกคนนึงอยู่ไหน อ๋อ ที่นี่ เฮ้ย เกือบตก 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 น่าจะแพ้นะครับ รอบนี้ดูทรงแล้ว โอ้โห ตกเรียบร้อยเขาก็ชนะนะครับ ตกเรียบร้อยเลย รู้จริงๆคนนี้ โอเคนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ